ไปหลายเวทีเนี่ย แบบเอออึดอัดนะเว้ย เรา เราเหมือนเรายังไม่ดีในตัวเราเองเราก็คิดว่าเราไม่ได้เด่นไม่ได้ดีใช่ป่ะ แล้วก็บนเวทีก็ช่างมันลืมคำว่าคำว่าเราติดเทคนิคไปเพราะถ้าเรายิ่งว่าเราเราคิดว่าเราติดมันอะเราก็จะรู้สึกว่า เดี๋ยวพอเราทำ
มันก็จะเป็นแบบนั้น
เออแล้วพอพอเราออกออกคอนเสิร์ตจริงๆเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากเป็นแบบติดเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากติด พอไม่อยากติดปุ๊บก็พยายามมันมันเรียกว่าความพยายามใช่ไหมแต่มันมันจะกลายเป็นความพยายามที่มันเกินเหตุอ่ะมันก็อาจจะทำให้
อืม
คนดูแล้วเขาดูแบบ ขัดขัด ขัดกับขัดกับสิ่งที่ที่เราเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าเกิดเจ๊ก็เลยคิดว่าเออเจ๊ก็ทำเท่าที่ทำได้คือทำเท่าที่ ครูบอกใช่ป่ะถ้าทำไม่ได้ หรือแบบยังติดเหมือนเดิมก็ต้องปล่อยแล้ว
ก็ต้องเป็นแบบนั้น
คือเพราะว่า เมื่อกี้ทุกคนก็พูดให้ฟังว่ามันเป็นเวลาแค่แป๊บเดียว อืมแค่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยประมาณอาทิตย์นึงอะไรเงี้ย เราเรา ต้องมาตั้งหลักใหม่ถ้าเขาให้โอกาสใช่ป่ะแต่ถ้าเขาไม่ให้โอกาสก็ต้องยอมรับว่าเออทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด ยังเขายังให้โอกาสว่าเออให้อยู่ต่อให้เรียนต่ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรที่มันพัฒนาขึ้น
คือหนูว่ารู้สึกแย่ตรงที่ว่า คือไม่ใช่หนูไม่พยายามที่จะรู้สึกอะ
อืม
หนูก็พยายามที่จะให้มันแบบอินนึกออกปะ
อืม
หนูหนูก็พยายามจะให้มันร้องดีแล้วหนูก็พยายามทำให้เพลงมันมีอะไรโดยการ ad-lib เนี้ย
อืม
แล้วมันก็มันก็แบบนี้ออกมา มันร้องมันก็พอหนูก็ทำแย่ด้วยแหละอะร้องแพ้ออกมาแล้ว
พี่จะบอกว่าที่ที่หนูตั้งใจ ad-lib คือหนูซ้อมมาแล้วแบบนี้โน้ตนี้หรือเปล่า
เออคือหนูตั้งใจเพราะว่ามันโล่งอะ
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรอะหนูว่า
ไม่แต่เมื่อวานเขาทำดีมากเมื่อวานตอนที่เรียนกับครูเขาทำดีเขาร้องดีกว่าที่วันนี้ก็เหมือนเหมือนนี้อะทุกวันนี้เลยรู้สึกว่าเออไม่เครียดทำแบบนี้อะไรเงี้ยพอพอวันนี้มาเจอรู้สึกว่ามันเกร็ง มันทำไงดีมันมันนึกไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เราเรียนมันเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเราเราแบบว่า ใส่มันอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่ามีคนจ้องมีคนมาเริ่ม อยากดูเราอยากจะให้คะแนนเราหรือว่าอยากจะแนะนำเรามันจะรู้สึกว่า อยากทำให้มันดีๆ อะไรอย่างเงี้ยคนเราเป็นทุกคน
คือหนูไม่อยากให้ คืออย่างที่เขาบอกว่าหนูอะเท่านี้อะเจ๊อะไรปะ
อืม
หนูก็รู้ว่าหนูร้องได้ร้องเอออาจจะร้องดีแบบเนี้ยแต่
อืมอืม
คือหนูก็อยากให้มันมีอะไรที่ขึ้นไปอย่างที่เขาบอกว่าหนูยังคงที่อะไรแบบเนี้ย
อืม
คือแล้วมันแย่ลงอ่ะมันไม่ได้เท่าที่หนูทำไว้ได้นะ ก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
แต่มันก็เป็น
ช่วง
อืมอีกไหมตอนนี้
ไม่เป็นหรอก มัน เราว่าเราว่านะวันเสาร์แอนต้องทำได้ดีเชื่อ
ใช่ จริงๆพอเราพอเรามาเจอในเราได้ไปยืนอยู่ในจุดที่เราแบบ มันอยากจะมาถึงตรงนั้นน่ะแล้วแบบ
อืม
คน พันพันหลายพันหลายหมื่นเกือบหมื่นอ่ะคือแบบว่า
อืมเขารอดูหนูอะลูก
เออหนูความฝันหนูคืออะไรหนูยังจำได้เลยนะให้คนมาซื้อบัตรมาดูหนูเล่นคอนเสิร์ตถูกปะ
อืมใช่ปะ
แล้วเขากว่าจะได้ เข้ามาเขาก็ต้องทำอะไรของเขาเพื่อที่จะได้บัตรเข้ามาคือคิดแค่นี้คือเราทำความรู้สึกว่า
หนูต้องจำนะลูกบัตรเราอะไม่ได้ซื้อ แต่บัตรเราต้องหา ใช่ปะมันต้องเป็นคนที่รักรักที่จะดูจริงๆอะเขาถึงได้หาเข้ามาดูใช่ปะมันไม่เหมือนคนซื้อ
เขาอยากมาดูเราจริง
คนคนที่ซื้อบัตรก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเวลาคนซื้อบัตรก็เออเราไปซื้อที่นี่ เราไปซื้อที่จุดจุดนี้แต่การหาบัตรมันยากอะลูก
ๆอืม
มันหายังไงวะมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เรายังไม่รู้เลยพูดตรง
เรายังบอกคนอื่นไม่ได้เลยว่า ถ้าอยากมาดูเราให้ไปทำอะไรอย่างนี้นะคะคือมันไม่รู้จะหาที่ไหนลูกมันลำบากเพราะฉะนั้นคนที่เขาเข้ามาดูเขาก็ เหมือนที่ครูบอกเขาก็อยากจะดูความที่เป็นเรา เราที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีมันก็เลยกลายเป็นเกร็งพอมันเกร็งปุ๊บ ไอการที่มันจะเป็นธรรมชาติมันก็ไม่เป็นใช่ป่ะมันก็มันก็กลายเป็นว่าออกมาด้วย แรงที่เรา มันเป็นแรงที่ดีนะหมายถึงเทคนิคนะมันเป็นแรงที่ดีแต่ว่าพอมันออกมาเยอะมากมันก็เลยทำให้ตัวเรามันลดลง มันก็เจ๊ก็รู้สึกอย่าง เมื่อตอนวันเอาง่ายๆเลยเจ๊รู้สึกว่าเออเจ๊สบายเจ๊ผ่อนเจ๊เจ๊ผ่อนคลายกับกับการที่กับการที่เอ่อครูให้เราพูดว่าเราจะอธิบายยังไงกับเพลงนี้ใช่ไหมเราคิดอะไรอยู่พอเจ๊พูดออกมาปุ๊บเออเจ๊รู้สึกว่ะ เฮ้ยมันรู้สึกแล้วก็พออยู่ในเพลงแล้วมัน ขนลุก วูบไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกนั้นอะมันก็เลย มาคุยได้ลูกถ้าหนูยังไม่ง่วง อืมมันเป็นความรู้สึกแบบ ผ่อนคลายสบายแล้วพอร้องมันรู้สึกเออมันขนลุกมันแบบ มันมันหายทรมาน มันร้องมันรู้สึกทำไมหน้ามันวืบเคยเป็นไหมหน้าร้อนเผาขึ้นมาอย่างเงี้ยอืมเป็นทั้งตัวเลยเจ๊ก็เป็นเหมือนตอนวันพอพอเจ๊ร้องตอนเย็นเนี่ย
อืม
ถ้าสังเกตหน้าเจ๊ดีคือเจ๊รู้สึกแย่ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มขึ้นเพลงก็รู้สึก
อืมมันไม่ได้ตั้งตัว
อืม มันไม่ได้ตั้งตัวมันไม่ได้ตั้งมันงงกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เร็ว แล้วพอมันเร็วปุ๊บมันกลายทำให้เรารู้สึกว่าเราเกร็งอะแบบเนี้ยพอเกร็งปุ๊บเทคนิคมันมาแล้วทำไงดีวะทำไงดีวะเราก็ใช้ไอ้จุดที่เราเคยทำอะอย่างแอนเคยประกวดใช่ไหมลูกแอนก็รู้ว่า จุดไหนแอนต้องก้าวจุดไหนอย่างอย่างเราประกวดเนี่ยประกวดมันจะไม่เหมือนคอนเสิร์ตไงประกวดนี่มันจะต้องรู้ว่าเราโอเคเราต้องเดินไปทางนี้เพื่อที่จะให้มุมเราดูดีใช่ป่ะเดินไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันถึงวันที่มันเป็นคอนเสิร์ตอะสิ่งที่ครูเขาต้องการคือเราไม่ได้ไป
อืม
blocking หรอกว่ะคือเราไม่ไปเลยอะ
อืม
เจ๊ก็เลยมีความคิดว่า เออวันนี้เจ๊ทำไม่ดีแต่ถ้าวันเสาร์อะถ้าเจ๊เห็นคนเจ๊อาจจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้
อืม
เห็นคนเยอะๆเห็นคนที่เขายิ้มกับเราเขาเล่นกับเราอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกหายเครียดก็ได้นะเจ๊ก็ไม่รู้นะว่าอาจถึงวันเสาร์เจ๊อาจจะเครียดกว่าเดิมหรือว่าเจ๊อาจจะดีขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ confirm อะแต่ว่า ถ้าไอ้วันที่เหลือเนี่ยแล้วเรา เป็นอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้วันเสาร์มันแทนที่มันมีสิทธิ์ที่จะดีขึ้นมันก็จะลงไปอีกอะไรเงี้ยนึกออกไหม คือเราเทคนิคดี แอนเทคนิคดีกว่าคนอื่น แค่พูดตรงๆ เอาตรงๆเลยนะเพราะว่าแอนร้องอยู่กับมันมาแต่เด็กอะ อ่ะเด็กกว่าแคดดี้อีกอะใช่ป่ะ แคดดี้บางทีรู้ตัวช้ากว่าแอนอีกว่าชอบอาจจะมาเริ่มช่วงมต้นก็ได้อะแคดดี้แต่หนูเริ่มแต่อนุบาลอะลูกถูกไหมตอนเด็กๆหนูขึ้นไปร้องเพลงแล้วอะแต่พวกพี่ยังไม่ยังไม่รู้ตัวเลยอะ พี่อะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะคนคือพอหนูรู้ตัวปุ๊บหนูก็มีเทคนิคที่มันมันดีอะคือหนูใช้เป็น พอหนูใช้เป็นปุ๊บ หนูก็รู้สึกว่า เราชินกับการที่ประกวดเพราะหนูแม่งประกวดร้อยเวทีเลยอ่ะนึกออกไหมเออหนูประกวดมาร้อยเวทีเลยเนี่ย
ก็เลยเราคิดแบบ เหมือนแค่บอกว่าเวลาเราประกวดอ่ะเราจะต้อง คือเหมือนเราต้องไม่ต้องมาสนใจคนที่มาดู
เออ
สนใจแต่กรรมการแล้วก็ติดกรรมการเอาใจแต่กรรมการเอาใจเขาเฉยๆแบบ
ใช่ใช่เข้าใจ เออเออเข้าใจ
แบบเราก็ คือแล้วกรรมการจะชอบอะไรจะให้ใครชนะก็ต้องคนที่ร้องดีและมีพลังนึกออกปะ
ใช่เพราะว่าคืออย่างอย่างดูแอน
คือหนูก็เป็นแบบนั้นไปเลยอ่ะ
เวลาแอน แอนออกมาแสดงอะไรเงี้ยก็คือการยิ้มการอะไรก็เป็นการประกวดเลยนะนึกออกไหม
อ่ามันไม่
แต่เจ๊เข้าใจว่าที่จริงข้างในหนูก็อยากแสดงให้คนอื่นรู้เหมือนกันว่าเฮ้ย ไม่ได้ fake นะเว้ยนึกออกปะไม่ได้ fake นี่รู้สึกนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนว่าเราแม่งเทคนิคแม่งดีเกินไปดีจนมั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 นทับอะมันกดมันเออมันนำหน้าลูกมันก็แค่นั้นแหละ
นำหน้าเรา
แต่ที่จริงนะวันจริงอะ หนูทำให้คนอึ้งด้วยซ้ำ อึ้งในเสียงหนูในการที่หนูขึ้นสูงได้แล้วหนูลงต่ำได้แล้วหนูไปเรื่อยของหนูเลยคือมัน เพลงหนูมันเต็มร้อยอะ
หนูมันฟัง
คนคอยดูอะลูกคนคอยดูหนูใช่ไหม เนี่ยแทนที่หนูจะมานอนเครียดอะ หนูมานั่งคิดดีกว่าว่าเออหนูจะยิ้มยังไงกับคนดูให้มันเป็นธรรมชาติเป็นตัวเรา ถ้าการร้องมันมันทำให้เรายังรู้สึกว่ามีเทคนิคอยู่อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนจากการ การร้องก็ช่างมันคือร้องเออเป็นเทคนิคก็เพราะดีใช่ป่ะแต่เรามาเปลี่ยนรูปหน้าดูว่า จากจากที่หนูเคยยิ้มแบบ อย่างเงี้ยใช่ป่ะหนูก็ยิ้ม แบบ แบบ แบบช่วยกันนะคะเนี่ยเราไม่หมดหวังนะเราสู้ อะไรอย่างเงี้ยแทน ถ้ามันถ้าถ้ามันพลิกตรงนี้ตรงนี้อีกไม่ได้จริงนะอืม อย่างของเจ้อะมันมันมันต้องแสดงอารมณ์ มันฟิลต้องมาหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้า
อืม
ปัญหาไม่มันเกิดแต่แรกแล้วพี่เห็นป่ะพอตึงขึ้นเราไม่รู้สึกคือจบเลยนะคือ
เออใช่มันตึงไงอะเคยเจออย่างนี้เลยอะ
ฟิวเลยนะ อืม มันถ้ามันคือถ้าไม่รู้สึกอะคำมันก็จะเป็นแค่คำ
ไม่รู้สึกอะไรก็ไม่รู้
มันก็จะไม่ให้ความรู้สึกเจ๊ก็เครียดก็เครียดเหมือนกัน
แต่ถ้าถ้าหนูมองอะหนูมองว่าเจ๊ดีแล้ว
อ่ะอ่ะถ้าให้เรามองเราก็มองว่าแอนดีเหมือนกัน
เออ ใช่